ดาเตะจะเอารูปศพที่มีรอยสักรูปดอกบัวที่เหมือนกับที่มิยุกิมีให้คิริวดู ซึ่งศพนี้จะถูกฆ่าโดยการโบกปูนและจับถ่วงน้ำลงในอ่าว ที่รอยสักนี้จะมีลายเซ็นของช่างสักอยู่ อุตะ คิริวจึงจะไปหาช่างสักคนนั้นเพื่อถามเรื่องรอยสักและผู้หญิงที่เป็นศพนี่ เพราะเขาก็เป็นคนที่สักยันต์ให้คิริวเช่นกัน เมื่อมาถึงที่ร้านสัก ช่างคนนี้จะจำรอยสักที่เขาสักได้ทุกชิ้น และนี่ไม่ใช่ผลงานของเขา เป็นตัวก๊อปปี้ของช่างสักคนอื่น นิชิกิจะโทรเข้ามาที่ร้าน และจะขอสายคิริว บอกคิริวว่าให้ไปเจอกันที่เซเรนาบาร์มีเรื่องจะคุยด้วย ก่อนที่คิริวจะไป ช่างสักจะย้ำรอยสักของคิริวให้มันดูสวยขึ้น นิชิกิก็มาสักที่ร้านนี้เช่นกัน ปลาคราฟกับมังกรจะต้องต่อสู้กันได้อย่างสูสีแน่ๆ ระหว่างที่รอนิชิกิที่บาร์เซเรนาฮารุกะอยากจะรู้เรื่องแม่ของเธอ เพราะคุณลุงคิริวน่าจะรู้แน่ๆ แต่ไม่มีใครสนใจเธอเลย มัวแต่ไปสนใจจี้ที่เธอห้อยคอเอาไว้ ฮารุกะงอนจึงทิ้งจี้ไว้และก็วิ่งหนีไป คิริวกับดาเตะจะวิ่งวุ่นหาฮารุกะไปทั่วเมืองจนพบกับชายคนหนึ่ง เขาจะพาคิริวไปหาฮารุกะที่บาร์สตาร์ดัส ฮารุกะจะอยู่ที่นี่เพื่อแลกกับจี้ที่ห้อยคอของเด็กกับตัวฮารุกะ คิริวจำเป็นต้องแลก ดาเตะช่วยฮารุกะเอาไว้ได้ แต่พวกชายปริศนาก็เอาปืนยิงฮารุกะจนได้รับบาดเจ็บ และชายปริศนาก็จากไปพร้อมกับจี้นั่น คิริวกับดาเตะก็ถล่มพวกมันจนได้จี้คืน ช่วงที่กำลังจะถามว่ามันเป็นใคร ก็โดนยิงตายซะก่อน โชคดีที่กระสุนที่ฮารุกะโดนยิงแค่เฉียวๆเท่านั้น คิริวจะบอกเรื่องแม่ให้ฮารุกะฟังว่า ตนไม่สามารถปกป้องแม่ของฮารุกะเอาไว้ได้ แม่ของหนูตายไปแล้ว ดาเตะจะไปสืบจากเข็มกลัดที่ศพของชายปริศนาว่ามันเป็นพวกไหนกันแน่ และพาเจ้าหนูน้อยฮารุกะไปไว้ในที่ปลอดภัย ก็คือ ไปฝากไว้กับคนขายดอกไม้นั่นแหละ ระหว่างที่รอเวลานัดหมายกับนิชิกิ คิริวจะพาหนูน้อยฮารุกะไปเดทกัน ในแบบฉบับของยากุซ่าอะนะ เมื่อถึงเวลานัดหมาย คิริวจะไปพบกับนิชิกิ ณ บาร์เซเรนา นิชิกิไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามิสกิ ลูกน้องของเขาเป็นคนฆ่า นิชิกิโกรธลูกน้องมาก ฆ่าลูกน้องที่ฆ่ามิสกิทิ้งด้วยความโกรธเลยทีเดียว และยังบอกอีกว่าตนเป็นคนยิงคาซามะเอง คิริวโกรธจัด คาซามะช่วยเหลือพวกตนมาตลอดเลยนะ นิชิกิรู้ว่าคาซามะยังไม่ตายและอยู่กับชินจิ เพราะตนดักฟังโทรศัพท์ที่คิริวคุยกัน นิชิกิต้องการเป็นใหญ่ในโทโจแฟมิลี่ บอกคิริวให้ส่งจี้ที่หนูน้อยฮารุกะมี เอามาให้เขา คิริวปฏิเสธ
お久しぶりです、桐生のおじき。親父の命令です。恨まんでください。
นิชิกิจึงสั่งให้โคจิ ชินโด ยกพวกไปตืบคิริวตามแผนที่วางไว้ แน่นอนครับ คิริวจัดการลูกน้องของนิชิกิแฟมิลี่ได้หมดทุกคน คิริวจะกลับไปหาฮารุกะที่ฝากไว้กับคนขายดอกไม้ แต่ที่นี่โดนไฟไหม้ คิริวจึงรีบเข้าไปถามดาเตะ แต่ว่าฮารุกะไม่อยู่ซะแล้ว ดาเตะเล่าว่ามีแก๊งสามสีลักพาตัวฮารุกะไป ส่งให้กับยากุซ่า ดาเตะไม่รู้ว่ามันเป็นแก๊งสีไหนและให้กับยากูซ่าแฟมิลี่อะไร คิริวต้องตามไปตืบมันทุกแก๊งเพื่อหาข้อมูลเอาเอง คิริวจะไปตามตืบแก๊งสามสีเพื่อตามหาตัวฮารุกะไปทั่วเมือง ด้วยตัวคนเดียวจนรู้มาว่าไอ้พวกนี้ถูกแก๊ง Snake Flower Triad ที่นำโดยเลากาหลงที่ไชน่าทาวน์จ้างมาก็เท่านั้น ซึ่งไอ้แก๊งนี้เคยมีเรื่องกับคิริวมาแล้วเมื่อ สิบสอง ปีก่อน คิริวเคยโดนจับตัวไปทรมานและคาซามะเป็นคนมาช่วยเอาไว้ได้ และนี่ก็เป็นสาเหตุให้คาซามะขาเป๋ไปข้างหนึ่ง ดาเตะจะขับรถมาส่งคิริวถึงย่านไชน่าทาวน์ในโยโกฮาม่า คิริวจะเข้าไปในรังของ Snake Flower Triad แค่คนเดียว เมื่อคิริวเข้ามาจะถามหาเหล่ากาหลง ก็ทันทีเลย จนเกิดการต่อสู้กัน คิริวจะเข้ามาข้างในจนพบกับฮารุกะที่โดนจับตัวมาอยู่ที่นี่จริงๆ และบอสของที่นี่เหล่ากาหลง สาเหตุที่เขาจับตัวฮารุกะมาก็เพราะชิมาโนะจ้างเขามาอีกทีนึง แต่ชิมาโนะมันให้ราคาน้อยไปเขาจึงขายจี้ให้กับนิชิกิไปแล้ว หลังการต่อสู้กับเหล่ากาหลง ตำรวจจะบุกมาที่นี่และจับคิริวไป ข้อหาลักพาตัวฮารุกะ ซะอย่างนั้นสิ ดาเตะจะเข้ามาช่วยคิริวออกจากคุกไปพร้อมกันกับฮารุกะ จากหลักฐานที่ดาเตะสืบมาจะรู้ว่าเข็มกลัดที่เก็บได้ตอนที่ฮารุกะโดนยิงนั้นเป็นของหน่วย เอ็ม ไอ เอ ซึ่งเป็นกลุ่มใต้ดินลึกลับที่มีความสัมพันธ์กับรัฐบาลญี่ปุ่น และศพที่เอารูปให้ดูนั้นไม่ใช่มิสุกิ ขณะที่คุยกันอยู่ก็มีคนติดตามมาพร้อมกับอาวุธในมือ ฉากไล่ล่าบนทางด่วนก็ได้เริ่มต้นขึ้น
バカでけえのが来たぞ。
คิริวกับดาเตะจะมาหาคนขายดอกไม้ คนขายดอกไม้มีข่าวว่าเรนะเป็นสายให้กับใครคนหนึ่ง คิริวจึงต้องไปถามเรนะที่บาร์เซเรนาซะแล้ว แต่เมื่อมาถึงกลับไม่พบใครเลย เรนะได้ทิ้งจดหมายเอาไว้ เป็นเธอจริงๆที่บอกเรื่องราวต่างๆของคิริวให้นิชิกิรับรู้ จากนั้นชินจิก็จะโทรมาบอกว่าเรนะกับตนกำลังหนีนิชิกิที่พยายามจะฆ่าเรนะอยู่ที่ไหนสักแห่ง คิริวรีบไปช่วยพวกเขาโดยเร็ว คิริวจะตามสายที่ชินจิบอกจนมาถึงดาดฟ้าของอาคารร้างแห่งหนึ่ง คาสุโตะอาราเซะลูกน้องนิชิกิอีกคนจะลากศพเรนะมา คิริวเห็นดังนั้นจึงระเบิดพลังด้วยความโกรธแค้น ชินจิจะบอกคิริวว่าเขาฝากคาสมะไว้กับอาเคมิผู้หญิงของเขา พร้อมทั้งให้แหวนของยูมิกับคิริวคืนกลับมาด้วย จากนั้นก็ขาดใจตาย คิริวไม่สามารถช่วยชินจิกับเรนะเอาไว้ได้เลย
シンジ。シンジ！
จากการสืบข่าวคิริวรู้มาว่าอาเคมิทำงานที่ร้านอาบอบนวดที่แชงกิล่าเป็นเบอร์หนึ่งของที่นี่ด้วย อาเคมิจะบอกว่าคนของกลุ่มพันธมิตรโอมิมาพาตัวคาสมะไปแล้ว ไปไว้ที่ท่าเรือชิบะอุระ หลังจากนั้นมาจิมะจะเข้ามาถล่มที่นี่เพราะแค่อยากจะสู้กับคิริว อีกแล้วเหรอ
聞かせろや。
ในที่สุดคิริวก็รู้จากคาสมะว่าฮารุกะเป็นลูกสาวของยูมิ และมิสุกิก็คือยูมิ ที่ต้องปิดบังตัวตน ยูมิความจำเสื่อมหลังจากเหตุการณ์ที่โดจิมะถูกสังหาร เธอมีลูกกับเคียวเฮอิจินกู นักการเมืองผู้ทะเยอทะยาน แต่ไม่ได้แต่งงานกัน เพราะจินกูต้องแต่งงานกับคนอื่นที่พ่อของเขาจัดหามาให้ เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ จินกูเป็นพันธมิตรกับเซระ หลังจากจินกูตั้งใจฆ่านักข่าวที่พยายามแบล็กเมล์เขา โดยมีหลักฐานว่าเขาละทิ้งครอบครัว จินกูก็ขอให้เซระฆ่าลูกเมียตัวเอง คาซามะช่วยยูมิและเกลี้ยกล่อมให้เซระปล่อยยูมิไป ความทรงจำของเธอก็ฟื้นขึ้นมาตอนนี้นี่เอง เงินหมื่นล้านที่ว่าก็ไม่ใช่ของโทโจ แต่เป็นของจินกูต่างหาก หลังจากนั้นชิมาโนะแฟมิลี่ก็เข้ามาโจมตีที่นี่ คิริวจะออกไปรับหน้าถ่วงเวลาให้คาซามะกับฮารุกะหนีไป
おお、いたぞ、桐生だ。おお、お前らどっかんどっかん投げ込んだれや。桐生さん。
大丈夫、おじさん。
ああ。 <laughs> やっと会えたな、桐生。それと風間。 <laughs> ああ。なんや。
親父。
遅えぞ、柏木。
へへ、もうすぐクリスマスですしね。屈強なプレゼントをお持ちしました。
桐生、ずいぶん苦労したみてえだな。
柏木さんこそ。
<laughs> なんや、風間組はやる気みたいやな。よっしゃ、血の雨降らしたるわ。
แต่คิริวก็เอาชนะมาได้ อย่างไรก็ตามชิมาโนะทำร้ายคาสมะด้วยระเบิดมือ ยูกิโอะเทราดะจึงต้องยิงชิมาโนะให้ตายเพื่อล้างแค้นให้คาสมะ คาสมะสารภาพว่า ตน เซระ และยูมิ ทั้งสามคนนั่นแหละที่เอาเงินหมื่นล้านของจินกูไปเอง ตอนนี้ยูมิอยู่ที่บาร์อาเรสและน่าจะกำลังตกอยู่ในอันตราย คาสมะได้มอบจดหมายของเซระไว้ให้ก่อนตายด้วย คาสมะสารภาพกับคิริวว่า เขาเป็นคนฆ่าพ่อแม่ของคิริวตอนที่คิริวยังเด็กเอง และจริงๆแล้ว เขานี่แหละเป็นผู้ดำเนินการสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าดอกทานตะวันที่คิริวเติบโตขึ้นมา ด้วยความรู้เกี่ยวกับที่ตั้งของเงิน คิริวและฮารุกะจึงมุ่งหน้าไปยังมิลเลนเนียมทาวเวอร์ที่บาร์อาเรส ซึ่งพวกเขาได้พบกับยูมิ ซึ่งฟื้นความทรงจำของเธอแล้ว สองแม่ลูกกับอดีตแฟนเก่าจึงได้มาพบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นจินกูจะโผล่ออกมายิงฮารุกะ จินกูเป็นคนบ้าอำนาจและเงินตราไปแล้ว แต่เทระดะจะเข้ามาช่วยคิริว แต่ทว่าฝ่ายจินกูได้ซื้อตัวลูกน้องของเทระดะเอาไว้แล้ว จินกูมีแผนที่จะครอบครองญี่ปุ่น ยูมิเห็นท่าไม่ดีจึงตั้งใจจะทำลายเงิน พร้อมทั้งระเบิดตัวเองไปด้วย จินกูไม่กล้ายิงยูมิ ยูมิจึงพาฮารุกะหนีไปพร้อมกับเงินหมื่นล้านเยนคิริวหยิบจดหมายของเซระออกมาโชว์ ในนั้นเป็นพินัยกรรมทายาทประธานโทโจรุ่นที่สี่ที่เซระเขียนเอาไว้ฝากไว้ให้กับคาสมะก่อนตาย ประธานโทโจรุ่นที่สี่ก็คือ คิริวคาซึมะ
俺は東城会四代目桐生一馬だ。
คิริวเอาชนะจินกูได้ หลังจากนั้นก็ไปหาสองแม่ลูก นิชิกิจะเข้ามาหา ความต้องการของนิชิกิก็คือเงินหนึ่งหมื่นล้านกับประธานโทโจรุ่นที่สี่ มาตัดสินกันคิริว
昔のあの人じゃなくなっちまったんですよ。自分の目で確かめた人が何だ必ずてっぺんに立ってやる。今更だが、お前とはもう一度一緒にやりたかった。
もっと来いよ。なんだそのパンチは。
桐生、
行こうぜ。意識。
カズマ。
ยูมิจะเปิดจี้ของฮารุกะออกมา นั่นเป็นรูปคิริว ยูมิบอกว่าเขาจำคิริวไม่ได้ แต่จำรอยยิ้มของเขาได้ และไม่อาจจะลืมคิริวได้ จึงต้องไปอยู่กับจินกู และนี่ก็เป็นความผิดพลาดของเธอ เธอจะเปิดตู้เซฟเงินหมื่นล้านด้วยจี้อันนี้ และจะระเบิดเงินสกปรกนี้ทิ้งซะให้หมด คิริวจะโดนจิงกูยิงที่ขา มันยังไม่ตายและจะยิงคิริวซ้ำ ฮารุกะเอาตัวบังคิริวไว้ กระสุนปืนได้ถูกปล่อยออกมาแล้ว แต่ว่า เป็นยูมิที่เอาตัวรับกระสุนปืนอีกชั้นหนึ่ง ยูมิ ตายในอ้อมแขนของคิริว นิชิกิผู้เห็นเหตุการณ์ดังนั้น จึงเอามีดกระซวกจินกูตายคาที่ และขอรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทั้งหมดคนเดียว นิชิกิ ระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเยน ลาก่อนนิชิกิ หลังจากนั้นตำรวจก็บุกเข้ามาหมายจะจับคิริว ดาเตะได้เข้ามาห้ามพวกตำรวจไว้ และปล่อยคิริวไป คิริวผู้ซึ่งไม่เหลืออะไรแล้ว คาสมะ เซระ นิชิกิ และยูมิ พวกเขาตายหมดแล้ว ถ้าคิริวจะถูกขังคุกอีกก็ไม่แคร์ แต่ดาเตะก็บอกคิริวว่าคิริวยังเหลือฮารุกะอยู่นะ คนเดียวที่จะดูแลฮารุกะได้ก็คือคิริว กลุ่มโทโจขอให้คิริวรับหน้าที่เป็นประธานรุ่นที่สี่ตามเจตจำนงของเซระ ซึ่งคิริวก็ปฏิบัติตาม แต่ว่าเขาลาออกจากตำแหน่งในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา โดยการวิ่งหนีออกมาจากพิธีเอาดื้อๆนี่แหละ โดยมีดาเตะจอดรถรอรับอยู่ ซึ่งคิริวได้เสนอชื่อเทราดะเป็นประธานคนใหม่เอาไว้แล้ว เขาน่าจะปกครองพวกยากุซ่าได้ดีกว่าคิริวนะ เรื่องราวจบลงด้วยการที่คิริวเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะพลเรือน โดยมีฮารุกะเป็นลูกสาวบุญธรรมคนใหม่ ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ